อายองเซโยพบกับเซนเนอร์เซนฮิโยคิกินวันนะคะ เมื่อสักครู่นี้เรากดผิดอีกรอบที่สองแล้ว เรามาเล่นแบบประสบการณ์ฤดูร้อนเหมือนเดิม เราขอข้ามไปข้ามไปตอนที่คืนที่สองเลย ข้ามไปคืน เราเดินไปเลย
พบกับริเกคนรอคนสวยประจำทีมงาน ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับพระเอกดอกดินลุกท่าเรือ รับบทเป็นเจ้านามว่าพระปิ่นมงคล พระบิดาของพระปิ่นทอง และติดตามไปด้วย นางเอกน้องฝ้ายดุษฎีนะ พี่สาวน้องโป๊กหรือพี่ของเจ้าประกิต คืนนี้รับบทเป็นพระมเหสี พร้อมด้วยไอ้หนุ่มคนโก้น้องโดนัทหรือว่า สมเด็จน้อย
ไม่ต้องข้ามหรอก
พร้อมด้วย
อัดใหม่อีกทีอัดใหม่ก็นี้มีทีเดียวเลย
น้องนิวแมวเซานะ และน้องโนเกียคอนทาเรน
เออ เอิม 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 What the What ไม่ได้เสียงอะไรขออภัยด้วยนะคะ ขอเงียบขอเงียบสักสองสามนาที
ลูกไม่มี มันจึงรกรี หลีกลน ฉันเกลียดนางแก้วเหม็นกลิ่น มองใจ พระปิ่น มงคล ระวังเสียงแห้งนะ น้องร้องไหมนะ
เอิ่มรอบที่สองเลยนะคนนี้ รอบที่สองแล้วนะครับ คนที่สอง
อยู่กับราชา รับใช้ อยู่ในทำเนียบระเบียบวินัย จะไม่หนีหาย สักคน เช้านี้ไม่ช้า รีบมาแต่เช้า รีบมาขึ้นเฝ้าใต้ฟ้า เมื่อองค์ราชันมีบัญชา ก้าวนี้อาสา ไม่สน ผมรักชาติไม่ทำชั่ว ไม่เคยลงตัว ลืมตน
ขอบคุณนะครับรางวัลนะครับเดี๋ยวฉากนี้ ขอเวลา กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ศิลปินนะครับสำหรับฉากนี้ รับ รางวัลกันก่อนครับ เดี๋ยวช่วงหลังนะครับมาสนุกกันนะครับ ครับคอนเสิร์ตนะครับ ช่วงหลังครับช่วงนี้ก็ชมลิเกกันไปก่อนเดี๋ยวยังมีตอนสนุกให้พี่น้อง ได้สนุกกันอีกนะครับช่วงนี้
<coughs>
ใครที่จะมอบรางวัลให้กับศิลปินท่านใดก็ร้องเรียกได้เลยนะครับ
ขอไว้ครับเสียงด้วยนะพอดีเป็นหวัด
ขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเสียงเป็นอย่างนี้อือฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอกระโดดอยู่ข้างบนถังขยะได้ไหม
สำหรับทางด้านรางวัลนะครับที่นำมามอบให้กับ
นี่
ศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายหรือว่าฝ่ายหญิงในทีมงาน องค์สอนรามน้ำเพชร ขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณนะครับกำลังใจมากมายสำหรับคืนนี้ ที่พี่น้องมอบให้กับศิลปินของเรานะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ครับขอบคุณนะครับ
นี่บัตรคิวไปรีบรีบไปกินข้าว กินข้าวเสร็จสักพักก็ แห่ มีเรามีกินลาเถียว แห่ เอิมคุณลูกค้าครับรีบซื้อนะครับ เพราะว่า เจ้าของร้านจะไปกินข้าวแล้วก็ต่อด้วยขนม ของคนจีนนะฮะลาเถียวนะฮะ ไม่ควรกินลาเถียวหลังกินข้าวเสร็จนะคะ ไม่อย่างนั้นจะขย้อนออกมานะฮะ เพราะว่าคนอาจเคย กินข้าวเสร็จไปสักพักแล้วก็ไปกินไปพี่เล่นเล่นกินลาเถียว
เอาด้านนู้นอีกนะครับด้านนู้นอีกครับขอบคุณนะครับ
พี่เล่นเล่นกินลาเถียวตอนที่กินข้าวอิ่ม อืม พี่เลนไปหน่อย
ไงเราเป็นคนใจดีไม่ติดไม่กุศล แม้รักชอบรักคนละกับเพศคนก็ไม่ใช่มาก็ไม่ใช่
คืนนี้หรือเปล่าที่มี ประสบการณ์ขนหัวลุก
นี่แม่มนทาพี่อยากจะถามอะไรเธอสักอย่างหนึ่งเธอเป็นใครลี่แก้วหน้ามาเป็นใคร
เอาเลยครับ
มันเป็นญาติฝ่ายไหนของเธอฮะ ทุกวันนี้เธอรู้ไหม ที่ปิ่นทองต้องหนีไป ก็ด้วยเพราะเธอคนเดียว
มาแล้ว
พอถอยนี้ออกไปก่อน ไหน เดี๋ยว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 ตำรวจมาทำไมก่อน คุณตำรวจมาทำไมก่อน เจ้าหน้าที่ทักทายฉันได้ช่วยอย่างไร ช่วยฉันอย่างไร อะไรอ่ะ เออคุณตำรวจผมง่วงกำลังตรวจสอบรายชื่อของบุคคลที่หายไปคุณมีความรู้ ฮะ ใครหายเหรอ ไม่ฉันไม่ไม่ฉันไม่ใช่ครับฉันไม่เห็นอะไรแปลกๆที่นี่ ฉันไม่รู้แต่ฉัน เริ่มง่วงแล้ว ขอบคุณสำหรับความร่วมมือเด็กๆ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรของ เขาวะ อะไรวะ ว้าย ตัวอะไร
ในระหว่างเดินทางไปพินาฝ่าบาทมันเกิดเรื่องอะไร
เฮ้ย อันนี้ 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 ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ สวัสดีเพื่อน เพื่อนเจออะไรแปลกๆหรือเปล่าเพื่อน ที่ อ่าแต่ละ ที่เราเข้า ถ้าเราเข้ามาได้แบบนี้อาจจะมีโมตัวโมเดลของเพื่อน นะฮะ อือหือ มา มายังไงวะเนี่ย มีอะไรไหม มีอะไรอีกไหม
ไหนอะพ่อขอดูหน้าหน่อยสิ
เฮ้ เฮ้อะไร ใครบางคนส่งพัสดุให้คุณแต่ไม่สามารถนำมันมาที่นี่ได้เพราะ เพราะอะไร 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 บอกมา ไม่อย่างนั้นฉันยิงปืนนะ ไม่อย่างนั้นฉันจะยิงหัวแกให้กระจุยเลย เข้าใจไหม เนี่ย ฉันจะยิงหัวแกให้กระจุยเลย เราตามเข้าไปดีกว่า น่าจะตรงนี้มั้ง อ่ะ ให้ถ้าให้ดาวนะ ถ้าให้ดาวนะตรงนี้ ให้ดาวนะตรงนี้ นี่ปะ
และแล้ว แม่แก้วก็ร้องอกร้องไห้ เข้าไปหา ผู้เป็นมารดาของคุณ
มันยังไงอะ ตอนนี้กำลังงงอยู่ สับสน ให้เรานั่งรถ ให้ ฮะ โอ้โห มาพาทำให้ฉันตกใจ
ปิ่นทองพ่อว่านะ อีนางแก้วมันมาโอดครวญขอร้องความช่วยเหลือจากแม่แก้วแสดงว่าสิ่งที่เราใช้มันไป มันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นได้โอกาสของเราแล้วถามมันเลยได้ลูกมาไหมได้เด็กมาไหมถ้าไม่ได้หาเรื่องฆ่ามันเลยลูก
แล้วไปแล้วไปไหนอะ บอกว่าร้านบอกว่าพัสดุแล้วเราไปไหนอะ อะไรอะพัสดุพัสดุอะไรอะ โอเค โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย